วันนี้ปื้มเอาแก้วมาซื้อชาไทยร้านโปรดค่ะ ลุงคะเอาชาไทยหวานๆหนึ่งแก้วค่ะ
โหคุณปื้มเดี๋ยวคุณแมนเห็นคุณแมนบ่นอีก
ก็อยากให้เห็นสิคะพี่อ้อม ไปค่ะ
โอ้ฟ้าแก้วเล็กเนาะ
หืมชาไทยร้านนี้อร่อยมากพี่อ้อม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปื้ม หล่อนกินชาไทยอีกแล้วเหรอ บอกแล้วไงว่าห้ามกิน
พี่อ้อมพาไปซื้อค่ะ
อ้าว คุณปื้ม
เปลี่ยนบ้างกินอยู่ได้ชาไทยชาเขียวงดไปเลยอาทิตย์หนึ่ง
โอเคค่ะงั้นปื้มเปลี่ยนก็ได้ไปค่ะพี่อ้อมปื้มไม่กินแล้วชาไทยเอาไปเลย พี่เก๋คะพี่แมนเขาไม่ให้ปื้มกินชาไทยชาเขียวแล้วอ่ะพี่เก๋ไปซื้อให้หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ ถูกใจแน่นอนค่ะ
หืมสดชื่นมากค่ะพี่เก๋นี่รู้ใจ
บอกกี่ทีแล้วว่ามันหวานยังจะกินอีก
แต่พี่แมนบอกว่าให้งดชาไทยชาเขียวแต่นี่มันชานมไข่มุกนะคะ
แล้วมันสมควรกินไหมล่ะ
แล้วจะทำไมล่ะ พี่บอกให้เปลี่ยนบ้างนี่ไงคะปุ้มก็เปลี่ยนให้แล้วจะเอาอะไรอีก
ปื้มไม่ผิดนะคะก็คุณแมนพูดไม่เคลียร์เองคุณแมนบอกว่าชาไทยแต่ว่าพี่ยังไม่ได้เป็นคนซื้อนะคะเก๋หนูเป็นคนซื้อ
พี่แมน อ่ะพี่อ้อม
งั้นฟังชัดให้ชัดๆนะต่อจากนี้เธอห้ามกินของหวาน
มันไม่เห็นจะหวานตรงไหนเลยค่ะอันเนี้ย
มีแต่น้ำตาล
ทุกคนคะปุ้มผิดอะไรคะพี่แมนบอกว่าให้เปลี่ยนปุ้มก็เปลี่ยนให้แล้วปุ้มผิดอะไรคะ